เข้าข้างในเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวขอไล่ดูพระบูชานิดนึง ไม่เป็นไร บุคล่ำ อ๋อ จะเป็นเกจิ สวัสดีครับ อันนี้พามาบ้านเก่าจริง <laughs> อันนี้นี่อยากขายหมดเลยใช่ไหมครับ อยากขายหมดเลยใช่ไหมครับ ผมจะได้ประเมินโดยรวมให้เลยครับ ทั้งพระทั้งตรงนี้ด้วยและทั้งพระบูชาด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
เนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพระแท้หมดนะครับ ผิวนี่หิ้งๆหมดทุกองค์เลย
ขยะอีกเยอะเลย
แล้วเหล้าอ่ะ เหล้า 5,000 ได้ไหม
ให้ไปถามพี่ก่อน แล้วตัวถ้าเกิดเป็นแสง ไอ้แสงตกพี่
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ มีเป็นเทปไหมอะฮะ